สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปจากรุ่นเดิมนะคะ ก็คือจะเป็นของในส่วนของดีไซน์กันชนหน้า เพิ่มแถบโครเมียมที่กันชนหน้ามาให้นะคะ เพิ่มถุงนิรภัย สอง ตำแหน่ง ระบบกล้องมองภาพฝั่งผู้โดยสารนะคะ ก็คือระบบ Honda Lane Watch ล้อนะคะ จะเป็นล้อขนาด สิบหก นิ้ว ดีไซน์ใหม่สีรมดำนะคะ แล้วก็ระบบปัดน้ำฝนอัตโนมัติ เรียกว่าเป็นระบบ Rain Sensor นะคะ ยังไม่พอนะคะ รุ่นนี้กระจกมองข้างเก็บอัตโนมัติเมื่อล็อกรถนะคะ แล้วก็ภายในห้องโดยสารนะคะ จะเปลี่ยนเป็นลายกราฟิกใหม่นะแล้วก็ราคาเพิ่มจากรุ่นเดิมอยู่ที่ ห้าพัน บาทแต่พี่ๆคะ Honda Civic รุ่นนี้นะคะ ราคาเพิ่มมาจากโฉมเก่าอยู่ที่ ห้าพัน บาทนะคะ ความพิเศษของเจ้า Civic ของน้องผักกาดคันนี้นะคะ เจ้าของเดิมจัดทรงลงล้อมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นดิสเบรกแท้นะคะพี่ๆคะเป็นของ Brembo นะคะ แล้วมาพร้อมกับล้อแม็กนะคะ ล้อแม็กขอบ สิบเก้า นะจ๊ะพี่ๆจ๋าแม็กเป็นลายแบบ ห้า ก้านนะคะ เป็นของสแตนชุดเพาะชุดแต่งตัวนี้นะคะ อยู่ประมาณแสนสองแสนสามเลย คันนี้เราเสนอขายแค่ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท คุ้มมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ อย่าลืมเข้ามาดู อย่าลืมเข้ามาทดลองขับกันนะคะ มาที่เครื่องยนต์กันบ้างนะคะ พี่ๆขารุ่นนี้นะคะ เครื่องยนต์จะเป็นรุ่น อาร์ หนึ่งแปด เอ เบนซิน สี่ สูบ Overhead Camshaft สิบหก วาล์วนะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด ซีซี กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แรงม้าที่ หกพันห้าร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ นิวตันเมตรนะคะ คันนี้สภาพสวยนะพี่ๆค่ะ ราคา หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท เป็นปี สองพันสิบเก้า เป็นตัว Minor Change แล้ว รองรับน้ำมัน อี แปดห้า ด้วยค่ะ มากันที่ด้านในตัวรถกันบ้างนะคะ พี่ๆค่ะ ด้านในเป็นเบาะหนังนะคะ ภายในเป็นสีดำดูหล่อดูหรูดูสปอร์ตมากๆเลยนะคะ ด้านในนะคะมีปุ่ม push start มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ พวงมาลัย multifunction ปรับเพิ่มเสียงผ่านพวงมาลัยได้เลย หน้าจอทัชสกรีนขนาด เจ็ด นิ้วนะคะ แอร์ออโต้ เบรกมือไฟฟ้า เบรกโฮมีมาให้เรียบร้อย เดี๋ยวตามกันมาเลยนะคะผักกาดจะสอนวิธีการใช้งานนะคะ รุ่นนี้พิเศษนิดนึงนะคะ พี่ๆขามีระบบ Honda Lane Watch ให้ด้วย เป็นยังไงเดี๋ยวตามมาเลยค่ะ Honda Lane Watch นะคะ ก็คือเราตีไฟเลี้ยวฝั่งซ้ายนะคะ พี่ๆขามันก็จะขึ้นมาให้แบบนี้เลย นี่ค่ะ เพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้กับลูกค้าที่ใช้รถยังไม่ถนัดใช้รถยังไม่เก่งนะคะ ยังไม่ชินเส้นทางเนาะยังกะระยะไม่ถูก ตัวนี้มีมาให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีกล้องถอยหลังมาให้นะคะ พี่ๆขากล้องถอยหลังเซ็นเซอร์ถอยหลังมีมาให้ค่ะ กล้องชัดมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ มีแสดงให้เห็นแบบนี้เลย ใครที่สนใจนะคะ ตัวรถ Civic FC คันนี้ออปชั่นแน่นๆ แบบนี้นะคะ อย่าลืมติดต่อมาหาผักกาดนะคะ ศูนย์ หก สอง เจ็ด ห้า สี่ ห้า สี่ สี่ ห้า มาเจอกันที่เต็นท์วิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกมาทดลองขับได้เลยค่ะ แล้วก็วิธีการใช้งานของตัวแอร์นะคะ พี่ๆขาตัวนี้นะคะเป็น Climate นะคะ เป็นวิธีการใช้งานของแอร์เนี่ยค่ะ มันสามารถปรับเพิ่มอุณหภูมิได้ ปรับเพิ่มพัดลมแอร์ได้ แล้วก็ลดพัดลมแอร์ได้นะคะ พี่ๆขา ตัวนี้จะเป็นแอร์ส่องมาที่ตัวโดยตรง ส่วนมุมนี้ก็คือจะมีที่ตัวแล้วก็ลงที่เท้า ส่วนตัวนี้ก็คือจะเป็นลงเท้าอย่างเดียว มุมนี้ผักจะไม่ค่อยแนะนำลูกค้านะคะ เพราะว่าเรากลัวว่ารถมันจะมีฝุ่นแล้วฝุ่นมันจะฟุ้งกระจายเข้ามาที่หน้าเรา ก็แนะนำให้ลูกค้ากดปุ่มนี้ได้เลยนะคะ บางคนบอกว่าเปิดรถแล้วสตาร์ทรถแล้วทำไมไม่เย็นอาจจะมีคนมากดปุ่ม off ตรงนี้นะคะพี่ๆขาแนะนำให้เปิด on นะคะพี่ๆขาแอร์มันจะได้เย็นชุ่มฉ่ำนะคะ ตัวนี้เป็นแอร์ภายในห้องโดยสาร ปุ่มนี้คือแอร์จากภายนอกสำหรับฟังก์ชันของเจ้า Civic FC นะคะ มันสามารถเชื่อมต่อบลูทูธ ยู เอส บี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม Flash Drive เชื่อมต่อได้หมดทุกอย่างเลยนะคะพี่ๆคะแล้ววันนี้ผักจะมาสอนวิธีการเชื่อมต่อบลูทูธนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ เปิดบลูทูธในเครื่องมือถือของเราก่อนนะคะ โอเค เปิดเรียบร้อยแล้วนะคะ เข้าไปที่การตั้งค่านะคะ แล้วก็บลูทูธ Wi-Fi ก่อนที่จะเชื่อมต่อบลูทูธแนะนำลูกค้าใส่เกียร์ P ไว้ก่อนนะคะ ที่รักขาใส่เกียร์ P ไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าระหว่างขับรถแล้วเชื่อมต่อบลูทูธระบบมันจะไม่ทำงานให้นะคะพี่ๆขาแล้วก็เข้าไปที่รายชื่ออุปกรณ์บลูทูธนะคะนี่ค่ะ ตัวนี้ของคนอื่นนะของเจ้าของน่าจะเป็นของเจ้าของเก่าเราลบสามารถลบได้นะคะพี่ๆขาเนี่ยกดแบบนี้ค่ะ แล้วก็ลบได้เลยเนี่ยค่ะ ลบอุปกรณ์เพราะว่ามันจะหนักเครื่องเกินไปนะคะ แล้วก็ของผักชื่อบลูทูธว่า Oppo Reno แปด ห้า จี นะ เดี๋ยวเราขออนุญาตนะแป๊บนึง ของผักมันจะชื่อว่าผักกาด นี่ค่ะ ของผักบลูทูธของผักจะชื่อว่าผักกาดนะคะ ลูกค้าก็กดเข้าไปได้เลย แบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะขึ้นมันจะขึ้นมาหน้าจอผักแบบนี้นะคะ พี่ๆขาเนี่ยค่ะ ขึ้นตัวเลขมาให้ แล้วก็กดจับคู่นะคะ โอเค อุปกรณ์จับคู่สำเร็จนะคะ อันนี้กดให้สิทธิ์เนาะโอเค เวลาโทรเข้าโทรออกรับสายก็ผ่านหน้าจอตรงนี้ได้เลยนะคะ ต้องการเปิดใช้งานตั้งค่าใช่ กดไปที่คำว่าใช่นะคะ ตัวนี้ก็คือการเชื่อมต่อสำเร็จนะคะ กดตกลง พอเราเชื่อมต่อบลูทูธเสร็จแล้วนะคะ พี่ๆค่ะเราก็เข้ามาในช่องของคำว่า Audio แล้วกดคำว่าแหล่งที่มา เราจะฟังเพลงจากแหล่งไหน อันนี้ของเราฟังจากบลูทูธนะคะ พี่ๆขานี่ค่ะ ก็จะเป็นชื่อผักกาดนะคะ พี่ๆขาอ่ะเดี๋ยวฟังเพลงกัน ขออนุญาตนะจ๊ะเอาอ่ะเพิ่มเสียงตรงนี้นะจ๊ะนี่ค่ะ
มา บอกเธอว่าไม่เป็นอะไร
นี่ลำโพงเสียงดีนะคะ พี่ๆขาเอาสั้นๆนะเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์นะ
แอบเก็บความในใจ
นี่ค่ะ
ไว้ภายใน
โอเค พอแล้วค่ะ เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์นะจ๊ะพี่ๆสาใช้งานง่ายมากๆนะคะ แล้วก็ระบบความปลอดภัยระบบเอ่อเขาเรียกว่าอะไร ระบบความปลอดภัยมีให้ครบครันนะคะ ระบบความอำนวยความสะดวกก็มีมาให้ครบครันเลย คันนี้ตอบโจทย์มากๆเลย หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ พี่ๆขาสนใจอย่าลืมทักมาหาน้องผักกาดนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจ Honda Civic ไม่ว่าจะเป็นตัว Civic ตัวนี้ หรือว่าจะเป็นรุ่นไหนๆนะคะ ที่วิสารออโต้คาร์มีให้เลือกมากกว่า ยี่สิบ คันเลย นึกถึง Honda Civic นึกถึงผักกาดวิสารออโต้คาร์สนใจรถ ศูนย์ หก สอง เจ็ด ห้า สี่ ห้า สี่ สี่ ห้า ผักกาดดูแลให้เองแล้วเจอกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ